โอ้ แกงปลาค้อใหญ่ใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงพี่น้อง แม่เป้งพร้อม จัดไป สุดเท่านั้น พี่น้องป้องปายเอ้ย เบิ่งเอา แม่เป้งมันเป็นเป้ง สมใส่กันบัดนี้ เอ้ย บ่แซ่บก็ป่วย <coughs> เมนูนี้เด็ดพี่น้อง กินนำกันเลยครับ สวัสดีครับ ทา ทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินแกงปลาค้อใหญ่ใส่ไข่มดแดงใส่แม่เป้งพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ มันฮ้อนบูดๆ บูดๆ เลย ผมสิเทเลยล่ะบัด โอ้ ย่านขวมเด้พ่อแม่เอ้ย เบิ่ง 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 อย่าขวมเด้อ อย่าขวมเด้อ บ่ขวม จับสองอันเลยพี่น้อง แม่เป้ง ปลาค่อเป็นโต ใส่ผักหวาน ผักติ้ว ได้กินบ่น้อ พี่น้อง ได้กิน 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 เอา สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงไม่ลอย มันสิคักส่ำใด เบิ่งเอาโลดนะ อ้าว ผักหวาน ผักติ้ว แม่เป้ง ไข่มดแดง จวด แจ่วบักพริกสดตำ ใส่ปลาแดกตอน โอ้ สุดยอดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำจักหน่อย เบ้ย เข้าท่าปานเรือ ตั้งบ่ได้ ตั้งข้างล่างครับ ที่เด็ดเฮา ปลาค่อตัวบักใหญ่ พี่น้องเอ้ย เอา ให้พี่น้องเบิ่งจัดๆ โอ้ ยกอยู่นี่แล้วบ่ต้องกินดอก <laughs> นี่พี่น้อง จ๊ะๆ เลย เบิ่ง มา มาพี่น้อง เว้าหลายยายห่างจวดเลยบัด แจ่วอยู่ข้างล่างเด้อ มันสิถืกน้ำ เข้าเต็มกล่องเลย ลุยเลย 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 ผักหวาน ยอดอ่อนๆ เป้ง เป้งกับไข่ มันดีพี่น้องแม่เป้งใส่กันกับไข่มดแดง ลงตัวมาก ว่าคอใหญ่อีก แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อ กินก่อนเนี่ย แก้วปลาแดก คำเขาใหญ่ใส่มันเลย พุงปลาโอ้มีไข่พร้อม ปลาคอมีไข่พร้อมพี่น้องโอ้ไม่ฟุกแต่ว่า ปลาหน้าอีดี ของแท้ของแท้ คุยกันหมดเลยกินได้เบิดทุกอย่างอยู่นี่ผักติ๋วผักหวาน ไม่เห็น บ่ น่าบ่ ไข่มดแดงเน้นๆเลย ยำใส่กันกับแม่เป้ง โอ้ หยวดเท่านั้น ไข่ปลาคอ แซ่บกัน ผักติ๋วคุยใส่เลย สมอำลำ บ่ มันดี จ้ำเจียว ไข่ค่ะไข่ปลาคอครับ มันไข่ปลาคอไข่มดแดง ยังสิฟุกปานนั้น คือปลา ได้ปลาไข่ ฝนตกเพิ่งเช้าพี่น้อง น้องเอ้ย นี่เด้เนี่ยผู้เฒ่าตัวกิน <laughs> เด็กน้อยจะไปกินมันมึนมันซน ไม่น่าละมันกิน มันแซ่บมันมันตัว ตัวลูกตัวหลาน เอาดีออก บ้า คันบ่ว่าแซ่บ อิหยังมันกินเบ็ดบ่ อย่าว่าเถอะเว้ย โอ้พี่น้อง ปลาถืกเบ็ดอีหลี <laughs> เบ็ดคากระเพาะมันอยู่แม่โอ้ เอ้ ปลาเบ็ดปลานาอีหลีตัวนี้พี่ แม่งบาด ถืกเบ็ดคักปลา ของแท้ <laughs> เดี๋ยวมันผมกินไปเนาะเนี่ย เอ้ย ปลานาเนี่ยเขาใส่มันเนี่ยเขาใส่เบ็ดมานี่เพิ่นว่า แม่นความเล่า เกือบมันบ่พีเบิ่ง แล้วมันถึงนี่ไปผ่าท้อง <laughs> มันแข้วหัก มันกินแล้วเขาเจ้าได้ตัดออกเลย ห่วย นี่หม่องแซ่บหม่องนึง แก้ม จ้ำแจ่วคุยไข่มดแดง ใส่ผักหวาน ปลาถึกเบ็ดอีหลี ผักหวานแซ่บอีหลี หวานปลาอีหลีเด้อ ส้มผักติ้ว ส้มด้วยกันกับแม่เป้ง ส่วนนี้มันก็อยากมีก้างแซมนำเด้อพี่น้อง มาแซ่บ เมนูนี้มันสุดยอดเลยเด้อพี่น้องนะ สำหรับบ้านเฮาเนาะ โอ้ คักอีหลี ของงานมันครบสูตร กินบ่เบิดเด้อพี่น้อง อิ่มแล้ว แซ่บ บ่ผิดหวัง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับพี่น้อง สวัสดีครับ แซ่บ